สำบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้สาวแพงก็สิมาซื้อของอยู่หั่น ยายเขียวเนาะพี่น้อง หั่นยายเขียว ฮ้อน อบอ้าวพี่น้อง อบอ้าวเฮ็ดเนาะทั้งเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก แล้วก็เฮ็ดอันซัมมาปิกำลังสิออกเนาะพี่น้อง สาวแพงสิมาซื้อเอาขนมพี่น้องเพราะว่าอยู่หานสาวแพงขนมเบิดเนาะ อีหลาอีลอยบอสกินเบิด มาซื้อเอาข้าวหนม มีราคาเท่าได้แหน่ข้าวหนมนี่ ซองเท่าได้ ห่อเท่าได้คะ นี่นะพวกไดโนเสาร์พวกอันนี้นะ2,000บ่หรือเท่าใด
เออ เอาเป็นโลสินะโล19,000โล20,000
ให้อยากได้ลายแบบปนกันได้บ่
แบบไหนนะ
มาซื้อซอยแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ ร้านสาวประมาณอุดหนุนมีใหญ่เขียวเนาะ เพิ่นสิเอาหยังได้เอาขนมไปตอนลูกตอนหลานบ่
เอาขนม ไปตอนเด็กๆ
เออ น่าจะได้แบบไหน
เดี๋ยวสีเลือกก่อนเนาะพี่น้องแป๊บนึง ได้แล้วเนาะพี่น้อง ได้ปูอัดศพหนึ่งแล้วก็ ขนม โลหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ อัน อิหยังอันนี้ปิโป้ ปีโป้ ศพเอ้ยปีโป้แพ็คหนึ่ง แล้วก็ ดีโดเนาะพี่น้อง สองแพ็คมีสีส้มกับสีเขียวรสชาติ หมักเกี้ยงแล้วก็หมักแคนตาลูปเนาะพี่น้อง อ่ะติดตามเนาะว่าซอแพงสิไปไส เมื่อนี้ก็เดินทางไกลอยู่เนาะพี่น้องไกลพอสมควรเนาะ ตอนนี้สาวแพงก็เดินทางมา ฮอด เนาะฮอดบ่อนจุดประสงค์ที่สาวแพง สิมาในมื้อนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิพบสิพ้อเพิ่นอยู่บ่เนาะก็ ไปเบิ่งไปส้มนำสาวแพงเนาะพี่น้อง เนาะเฮาก็ไปนำกันเนาะพี่น้องแล้วก็เบิ่ง หนทางเบิ่งต้นไม้ใบหญ้าไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเนาะพี่น้อง ตกลิน ไฟดับเบิดคืน ออกมานอนอยู่นอกเฮือนทั้งยุงก็พอยุงพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็พอฮ้อน ตื่นมาผมน้องบอสเปียกเบิด รถคือหลายคันแบบนี้ฮะ รถหลาย คันคนก็คือสีหลายคนเนาะ ก็มาฮอดมาถึงไปที่เรียบร้อยนะพี่น้อง ก็คือสิคุ้นคุ้นตากันเนาะ คุ้นคุ้นตาอยู่ ครูโน่กำลังไปนำน้องเดี่ยวบ่ เดี่ยวเดี๋ยวสาวแพงกับสิเข้าไปหาเพิ่นนะพี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เออว้าวแนวใด
สบายดีป้าลุงบอกงาม
สบายดีพี่น้องอ่ะบางคำสบายดีป้าลุงมัน
สบายดีป้าลูกนะลูก
สบายดีมาบายบายบายอย่าอายนะเฮ้ยอย่าอายนะป้าสิบอกเคย
สบายดีพอตู้กับหลานสบายดีพอตู้กับหลาน
สบายดีไหม ป้าป้า
ไป ไปหาของน้ำป่า เมื่อนี้ก็ ห่อนห่อนอบเอาเนาะพี่น้อง ตะแพงก็มาตอนเที่ยงเที่ยง บ่ทันไปหาโอ้ยบ่ค่อยว่างแล้วว่างแล้วก็มาว่าสิมาแต่ว่านซื่นนี่ ไม่ใช่ละลูกเอาป้าอันพอตู้กับร้านอย่างเห็นน้องเดี่ยวได้นี่ลูก
นั่นเด้
เออเพิ่นยังเห็นน้องเด็ก
มาเข้ากล้องไหมลูกไป
มาเขากล้องลูกเข้ามา
มานั่งนั่นเลยพี่มา
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเห็ดดิใช้เรื่องนี้ลูกเข้ามาหาป้าเข้ามา
อ้าวนี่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 
ตัวยาไหมลูก
เอ้า
ขอบใจเด้อ
ขอบใจพอตู้กับร้านเด้อ
ขอบใจไหมลูก
กับร้านเธอลูกหลาน
อ่ะบอกว่าขอบใจพอตู้กับร้านเด้อเอามาล้างไหม
ใจประตูกับวานแล้ว
โอ้ยเผื่อเสียว่าเอาได้จักแม่นเพิ่นเป็นหยัง
อายเฮ้ย
อายบ่
อยู่กับป้านี่
ถอกลงมึงได้หาถอกลงมึงดูมีขนมยังแน่
มึงดูนะลูก
สองเรามึงดูลูกหล่ะสอง
ป้าเลือกเอาตังหลายแบบมาให้
ทำหมักบ่ลูก ป้าปิโป้ก็มีแบบบางทำหมัก
โอ้ยยากกันนะ
อ่ะขอบคุณมาก่อนลูกขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
เอ้ยว่าวแห้ง
บอกดังๆ
ขอบใจเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
ประตู
อย่าพามุกกับขนมอ่ะอวยพรเพิ่นก่อนลูก ภาษาเด็กน้อยเนาะ
เอาใจก่อนเอาใจก่อนเอา
ถือเอาแล้ว
ถือไป
อวยพรมานี่
ขอบคุณนะ
ๆป้าในไซเด็กๆไปใส่เบิดบ่เท่านี้เด็กนะ
หมูอยู่ในผู้หมูเอ้ย
สิตาอยู่ใน
มาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะ เอิ้นลูกในคุณโน่มาแล้วพี่น้อง แล้วก็เอาปูอัดมันอันหนึ่งสู่กันกิน เด็กๆก็มีอยู่3-4คนนะพี่น้อง
สี่คน
ป้าเครือหมากยังคือเป็นฝุ่มค่ะแท้
แม่น้องซีน
มันเป็นหมากันไหนถ้ามันเป็นหมา
เป็นอะไรเป็นแบบ
โอ้ยหน่วยเดียวนะ
ใส่ใส่ มุทิตาบ่หรือมุทิดาก็
มุทิตา
มุทิตาสบายดีลูก
สบายดีทุยาก่อน
ก่อนทุยาก่อนนะแม่มุ
ไม่บอกว่า
ปีจักเดือนแล้วก็
มันเสี่ยว2 ปีเลยเด้
เออ
เดือนสิงหานี่มันก็หอด
เออเออเออ
เดือนหาเนาะ ในอีก3 เดือน 3 เดือนหอด2 ปี
ว่าเป็นแล้วเนาะ
โอ้ยทุยาไหมลูก ทุยาไหม ทุยาไหม
อ้าวกินกันได้เลย กินกันนะแม่ลูก
กินไหมลูก
กินโลดขนมน่ะกินได้กินโลด
กินได้กินได้ เดือนสิกินตัวใดลูก
กินให้อันพอตู้กับร้านเบิ่งดู เออแล้วก็อัน มีขนมมีหยังแหละป้าก็เลือกเงินมาให้น้องเดียวเนาะเผื่อว่าไว้ซื้อ ของแซ่บๆกินเนาะ
ขอบคุณพ่อตู้กับลุงแทนลานลายเด้ออยู่ดีมีแฮง
เอาลูก
รวยร่ำรวย
อันนี้เงินนี่
เอาไหมลูก
ไปซื้อของกินแซ่บๆเด้อ ว้าวว้าว โดยจ้ะ
โดย
โอ้ย
ขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
ร่ำรวยเด้อ
ร่ำรวยเด้อ
ถึกหวยเด้อ บอกไว้
เสียงเพิ่นน่ะเป็นตาสั่งแท้ๆหักบ่อยากเว้า
เสียงนะบ่อยากเว้า
เนาะพี่น้อง
มึงไม่แค่ให้
เจ้าแพงก็ดนๆจากมาแวะเทื่อหนึ่งซ้ำมาเย็นได้ใจเทื่อหนึ่ง
ขอบคุณอัน ขอบใจป้าแพงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน
โดยมาเมื่อนี้ลงทุนตากแดดมาเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยว่าแดดคือไหมล้างมือแท้วะ
แดดเลยมื้อนี้
ออกมาหาอันเฮ็ดบ่น่ะนะ
เสียหยามัน
เออ
มันหาหน่อไม้หา
ขอบคุณตากับหลานเหมาะทางไหนมึงนอก
อันอยู่ทางแคนาดา
โอ้แคนาดา
สบายดี
พอตู้กับหลานอยู่ทางแคนาดาพอละ
ร่ำรวยเด้อพ่อตู้เอ้ยหลานพ่อ
โดยสาธุ
มีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า ให้เด็กๆได้กินเนาะ ซุมเจ้า
ผู้เด้เพิ่นน้ำส้มนั่น
ตัวนี้ก็แซ่บ
สบายดีป่าลุง
นางคนสบายดีป่ะลุง
อร่อยเขาว่า
อวยพรนะเพิ่นไหมลูก
เออตัวนี้แม่ก็แซ่บ
ของเฮา
เออของหาใส่ให้น้องด้วยสะ
เออพี่
เลยก็ขอบใจได้ไหมลูก ขอบใจเด้อ
แต่ได้กินของแซ่บๆกับแนมมาเนี่ยก็เฮ้ย
เนี่ยมานั่งดีๆลูก
พี่แนมมาหาป้าพี่
แม่ป้านะแม่ลูก
มาป้าสิถ่ายรูปเอานี่แนมมาแนมมา
ไปลูก
เจ้าของเราเริ่มลำบก
เสียงพอดีเบอ เสียงใหญ่เด้อ
เออบ่สอของอ้ายลูกพี่ของเจ้า
นั่นน้ำส้มนะแกะออกโลด
ดูมันแกให้กินบ่ อยากได้น้ำอ้าย
เดี๋ยวเป็นคนขี้อาย
ขี้อายหั่นแหละ
เว้า อยากเว้า
บัดว่างๆอย่าไปหนึ่งอันปูอาร์ตกินลูก
กินลูกกิน
เพราะว่าบ่ซื้อเบิดเหลือเงินมาไว้ให้เพิ่นเนาะเพื่อว่าเพิ่นอยากซื้ออันของแซ่บๆกินอีกต่างหาก
แล้วจังป้าจังเฮ็ดให้กิน
ถ้าอยากอันนี้แหละ
กินนัง
อย่างอันนี้บ่แซ่บบ่
แซ่บบ่
ขอบคุณเพิ่นนะแม่แซ่บก็ได้
ขอบคุณผู้ใหญ่
ขอบใจเด้อสาพอตู้
ขอบคุณพ่อตู้
ขอบคุณสู้
โอ้ทางกินทางว่าวโอ้ย
ร้านผู้ไข่แน่พี่น้อง จะได้อันป้าไปทอดในครูไปทอดอาจารย์ว่าร้านถัดบ่อันนั้นบ่
โอ้ยเด็กน้อย
เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งคือสีอบอุ่นเนาะพี่น้องมองเพิ่นอยู่ก็เย็นเย็น
เย็นแท้
ได้หับอากาศคักอะไรเบิ่งบริเวณก่อนพี่น้องบ่เพิ่นอยู่ ป้าเป็ดผุ่มคักอะไร
เบี้ยมีได้อ่ะบ่
เคยเฒ่ากำลังปลูก เคยเฒ่ากำลังปลูกเบี้ยหนึ่งมักนอดนะ ผูล่ามขึ้น ผูล่ามขึ้นหลังคาเฮือนแหล้วพี่น้อง หักบ่เป็นหมากบ่
จังว่าจะมันเป็นหยังจะบ่เป็นหมา
มันบ่ทันฮอดยามมันเป็นมาจัก
มันเป็นแล้วแต่ที่แรกนะลูกแน่ดกดก
เออ
ชุดเดียวแล้วชุดที่สองกันละหมาสองหมานี่นะ
มันงำเกินบ่ โอ้ป้าเป็ดผุ่มคักอะไรพี่น้อง
ข้างในอะได้มันบ่
โอ้ โอ้แต่พอมันจังเย็น อันนี้ก็เป็นบริเวณ แถวอา แถวเพื่อนอาอยู่เนาะพี่น้อง ก็สวัสดิ์สะเวินดีเนาะเพราะว่าเพิ่นมาอยู่ไห่อยู่หน้าเนาะ เพิ่นมาปลูกเฮือนอยู่ไห่อยู่หน้า ปกติเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันกับซอแพงนั่นแหละ แต่เพิ่นย้ายออกมาอยู่พี่แล้ว เนาะ สวัสดิ์สะเวินดี บ่อึดอัดแนวนี้ ก็แคมทางเนาะทางเส้นนี้ก็สิเมื่อบรรณโบเมื่อบ้านซอแพงหมดแหละ ถ้าขึ้นไปนั่นก็สิเข้าเมืองเนาะไปปักซอง
คืออยู่บ้านอยู่บ่แน่ คืออยู่บ้านอยู่บ่ บรรยากาศคืออยู่บ้านอยู่บ่
บรรยากาศมันได้สิไปคืออยู่บ้าน
บ้านดีกว่าบ่
คนละแบบ
คือมาคนเดียวว่ามื้อนี้นะ แล้วป้าเอาจะไปเข้าตู้กันบ่เด้อมัน
เฮ็ดตาอยู่เนาะเพราะว่า แต่ข้าวเพิ่นมาอยู่กับบ่ท่านมีเฮือนมีซ่านบ่ท่านมีหมู่เดียวนี่ล่ามออกมาต่อกันแล้วเนาะพี่น้อง อยู่ทั้งผู้กับเฮือนล่ามออกมาแล้วแล้วก็ไผผ้าก็มาฮอด ไป อยู่ทางหน้ากับเริ่มปลูกแล้วเนาะพี่น้องผู้ ทั้งขึ้นไปนะก็มีอีก เริ่มมีเฮือนเลย แต่ข้าวอันเอาเพิ่นมาอยู่นี่เนาะอันพอคุณโนมาอยู่นี่ เพิ่นมาปลูกหลังเดียวนี่บ่ทันมีหมู นี่หลังนี่เนาะมาปลูกทับอีท อันนี้ก็เป็นเฮือนลูกสาวเพิ่นสองหลังนี่เนาะ
ลูกสาวพาออกมาอยู่นะ
ลูกสาวว่ามาอยู่บัดเฮือนอยู่อันบ้านนะก็มี เพิ่นป้าส่วนหนึ่งปวกขึ้นเฮือนเพิ่น บัดนี้ ลูกสาวกกมาอยู่ให้แล้วปวกคือสิเบิดแล้วเนาะ ฮะ <laughs> น่ะเด้อนะพี่น้องลูกสาวกกเสือดำนะ
เมื่อนอนซื่อๆกลางเว้นน่ะก็มีแต่ไป
ปวกนะมันเขาแล้วเขาเลยนะอย่าว่าเอานะเฮือน
ออกยาก
ขนาดเฮือนป้ายังหมุนจนเอาลงเบิดเฮือนไผ
ไปเอาน้ำเย็นมาให้อันป้าแพงกินไป
เย่ป้าซื้อมาแล้วป้าซื้อกาแฟกิน มาฮอนนี่ก็สิขอจบคลิปกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อ
แพงเนาะหรือว่าเอิ้นเนี่ยภาษาเขาเอิ้นกันเนาะ เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานกะ
โดยโดย
ผู้ผากมากกะให้ร่ำให้รวยเนาะ
โดย
มีแฮงเด้อพ่อตู้กับหลาน
โดย
ขอบคุณขอบคุณแทนหลานหลายๆเนาะ
สาธุสบายดี